อ๋อ
เอ้า ไม่แรงเลยอะ
เขาให้มาช่วยเอารถขึ้นหาย
ดูเขาเขาจะเขา
ไม่ใช่มาถ่ายวิดีโอ
เขาจะขึ้นยังไงนะครับผม ดู
โว้ย
ดูเขาสองคนสิครับ เล่นขี้กันเลยทีเดียว
อย่ามัวโม้
เอาขูดเข้าไปขูดเข้าไป
คนลูก
ขูดเข้าไป
แล้วพูดน้อยอ่ะ
คนน้อยอ่ะ
จบเลย
ไอ้เคส
อย่าไปเลย
งานมีตั้งเยอะแยะไม่เลือกทำกันอ่ะ
อืม
อาทิตย์ที่ไปต่อโต้มันอ่ะ
กินจะโต้ดิ
มึนที่ผาย
เฮ้ยไปแล้วเว้ยเฮ้ย มันมาเก็บยอดไอ้นี่ มันก็ใส่ร้ายเขาไอ้อ่าน
มันจะบีบให้ไหมเนี่ย
มันใส่มันจม
ไอ้ยังไอ้ หลัง
หักเลย
ไม่ได้หักไอ้บาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อยู่อยู่
แต่ต่อนะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อยู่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 